ต้นไม้นั้น ก็มีแต่ต้นไม้ที่มีขนาดสูงใหญ่ และมีกิ่งใบแผ่ขยายออกไปจนทั่ว มันปิดบังแสงแดด จนไม่สามารถที่จะสาดส่องลงมาถึงยังพื้นเบื้องล่างได้ ที่แปลกมากกว่านั้นก็คือ ในป่าบริเวณนี้ ไม่มีแม้กระทั่งเสียงของสัตว์ร้องเลยแม้แต่ตัวเดียว มันเงียบซะจนรู้สึกได้ถึงความเย็นเยือกและน่าวังเวง หลวงพ่อเงิน น่าจะหลงเข้าไปในป่า ที่ไม่ธรรมดาเข้าซะแล้ว ท่าน ได้พยายามเดินไปเรื่อยๆ เพื่อหาทางออกจากป่าแห่งนี้ แต่ยิ่งเดินเข้าไป ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างดลใจและชักจูงให้ท่านยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีก และเมื่อเดินเข้าไปเรื่อยๆจนไปถึงที่ลานกว้างๆแห่งหนึ่ง หลวงพ่อเงินก็ถึงกับต้องหยุดชะงัก เพราะสิ่งที่ท่านได้พบเจอ มันช่างน่าขนพอง เบื้องหน้าของท่านนั้น ต่างเต็มไปด้วยกลดที่ถูกปล่อยทิ้งร้างเรียงรายกันอยู่นับสิบ